มื้อนี้มาเฮ็ดผัดซีอิ้วเส้นแป้งญวนเด้อจ้า แต่ก็สิบรรยายลงท่งลงท่าไปคือเก่า สิมาเว้าฮอดการใช้ชีวิตอยู่นี่ หลายคนถามว่าถูกเหยียดถูกหยังจากคนอยู่นี่บ่ ก็ตั้งแต่ใช้ชีวิตอยู่นี่มาก็บ่เด้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าแฟนเป็นคนใจเย็น และโตเฮาเองก็ฮู้จักการวางโตนำ เพราะแฟนจะบอกตลอดว่า คนที่อยู่ในโซนนี่เขาจะใจดีแน่ มากกว่าคนที่อยู่ในเมืองหลวงหรือเมืองใหญ่ๆ มันก็เป็นอีหลีตามที่แฟนว่า แต่ก็สิมีแหน่แปลกๆ แบบว่าเวลาไปซุปเปอร์อิหยังซี้ ก็จะมีแบบแนมเบิ่งหน้าเฮาแนมคักแนมแหน่คัก แต่ทางนี้ก็สู้กลับคือกัน เจ้าแนมมาข้อยก็แนม แต่คันแนมแล้วเจ้ายิ้มข้อยก็สิยิ้ม แต่แนมแล้วเจ้ายังแนมข้อยอีก ข้อยก็แนมเจ้าคือกัน กับหมู่แฟนหรือหมู่อยู่ที่ทำงานแฟนคือกัน จะบ่มีมาแบบกะแนกกะแหนหรือเหยียดอิหยังซี้ หรืออาจจะด้วยความที่แฟนเพิ่นภูมิใจหลาย มีผู้สาวเป็นคนไทย ฮู้ทางเว้า ฮู้ทางอวด แต่กี้ข้าวเที่ยงบ่เคยห่อเด้ ทุกมื้อนี้ต้องได้กินอาหารไทย เที่ยงกับแลง ต้องได้ห่อไปอวดหมู่อยู่ที่ทำงานเด้ ลางเทื่อข้อยใจดีก็เฮ็ดไปเผื่อแหน่คนสองคน ดีใจหลายได้กินอาหารไทย เฮ็ดให้กินก็บ่มีอิหยังหลายเด้ ข้าวผัดแหน่ ผัดซีอิ๊วแหน่ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนี่มักหลาย รสชาติถูกปากคนฝรั่งเศสเพิ่นว่า